สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะวันนี้ คุณครูปณีจะมี วิชาภาษาไทยมาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำวิสรรชนีย์ คำวิสรรชนีย์ นักเรียนเคยทราบไหมคะนักเรียนเคยเรียนมาจากป .2 ไหมคะ ว่าคำวิสรรชนีย์เป็นอย่างไร ถ้านักเรียนทราบมาบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาเรียนต่อไป นะคะให้ทุกคนตั้งใจฟังนะคะเดี๋ยวคุณครูปานีจะมี คำต่างๆมาให้นักเรียนได้อ่านนะคะ นักเรียนดูต่อไปได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็เป็น เริ่มต้นที่เราจะเรียนเรื่องคำวิสัญชนีกัน
คำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนี
นะคะเป็นเนื้อหาของป .3 เดี๋ยวเมื่อนักเรียนเรียนเสร็จแล้วนักเรียนจะได้มีแบบฝึกหัดข้างท้ายนักเรียนตั้งใจฟังนะคะ เรามาร้องเพลงวิสัญชนีย์ด้วยกันนะคะ
ประวิสัญชนีนั้นคือมีสระอะ
นักเรียนร้องตามไปได้เลยค่ะ
กะทิอยู่ในกระทะจะเอามาราดไปผัดกะปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสัญชนีมองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสัญชนี ประวิสัญชนีนั้นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสัญชนีมองไปเจอสระอะนั่นละคือประวิสัญชนี
สวัสดีครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับคำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีกันนะครับ ต่อไปเรามาดูคำต่อไปนี้นะครับเพราะตอนท้ายจะมีคำถาม กะเพรา คะน้า ชะนี ทะเล มะลิ จากตัวอย่างทั้ง5คำน้องๆจะเห็นว่าทุกคำเป็นคำที่ออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนีชัดเจนน้องๆลองทายสิครับว่าเราเรียกคำที่มีลักษณะแบบนี้ว่าอะไร มาดูกันนะครับว่าตอบถูกกันหรือเปล่าคำที่น้องๆเห็นข้างต้นนั้นเป็นคำประวิสรรชนีย์ครับคำประวิสรรชนีย์คือคำที่ผสมด้วยสระอะโดยมีรูปประวิสรรชนีย์ปรากฏให้เห็นชัดเจนเวลาอ่านจะออกเสียงอะเต็มเสียงเช่น กระจกออกเสียงว่ากระจก น้องๆลองออกเสียงตามนะครับ กระจก กระทะออกเสียงว่ากระทะ มาออกเสียงคำนี้กันนะครับกระทะ กะหล่ำปลีออกเสียงว่ากะหล่ำปลี คนเก่งลองออกเสียงพร้อมกันนะครับกะหล่ำปลี มะระออกเสียงว่ามะระ มาออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะครับมะระ รู้จักคำที่ประวิสรรชนีย์แล้วเรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ ยิงคำที่เป็นคำประวิสรรชนีย์ เล่นเกมสนุกๆกันแล้วเรามาดูคำต่อไปนี้กันบ้างนะครับชบา จมูก ทนาย องุ่น วิทยุ จากตัวอย่างทั้ง5คำ น้องๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เก่งมากครับ ทุกคำเป็นคำที่ออกเสียงเหมือนมีสระอะ แต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ คนเก่งลองบอกอีกทีสิครับว่าเราเรียกคำที่มีลักษณะแบบนี้ว่าอะไร หมดเวลาแล้วนะครับ มาดูเฉลยกันเลย คำที่น้องๆเห็นข้างต้นนั้นเป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนีครับ คำที่ไม่ประวิสัญชนีคือคำที่มีตัวอักษรออกเสียงอะแต่ไม่มีรูปประวิสัญชนีปรากฏให้เห็น เวลาอ่านจะออกเสียงอะกึ่งเสียง เช่น ทหาร ออกเสียงว่าทหาร ถนน ออกเสียงว่าถนน ฉลาม ออกเสียงว่าฉะหลาม ขนุน ออกเสียงว่าขะหนุน เมล็ด ออกเสียงว่า มะเล็ด เรามาออกเสียงคำเหล่านี้พร้อมๆกันนะครับ ทหาร ถนน ฉะหลาม
เราไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร
ขนุน
ไม่งั้นเสียงมันจะตีกัน
มะเล็ด รู้จักกับคำที่ไม่ประวิสัชนีแล้ว น้องๆลองเล่นเกมและทำกิจกรรมสนุกๆต่อไปนี้ดูนะครับ
ไม่เป็น มี PowerPoint ไหม ต้องไปคุยน้องเขาแบบ
วิ่งชนคำที่ไม่ประวิสัญชนี
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
จงเลือกคำต่อไปนี้ลงในตะกร้าคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ให้ถูกต้อง
เดี๋ยว stop ได้ เดี๋ยวให้ stop ครูพูดให้ เปิดนี่แล้วก็เปิดหน้า เดี๋ยวต้อง stop อันนี้คือหยุดเล่นแล้วเราก็พูด เสียงไป เดี๋ยวก่อนนะ
เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับคำประวิสรรชนีย์กะเพราเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ ทะเลเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ มะลิเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ กระจกเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ มะระ เป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ทหารเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ชบาเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ฉลามเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ วิทยุ เป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะ แต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ขนุน เป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะ แต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ
นักเรียนก็ได้ดูเรื่องคำวิสรรชนีย์มาแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนเข้าใจไหม เมื่อกี้นักเรียนทำแบบฝึกหัดได้ไหมคะ แบบฝึกหัดนั้นให้นักเรียนลงสมุดนักเรียนทำ mind mapping หนึ่งแผ่นให้คุณครูนะคะ ให้นักเรียนสรุปคำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือเป็นคำที่มีอะไรคะ มีสระอะใช่ไหมคะหนึ่งภาพหนึ่ง mapping นะคะ แล้วก็คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์อีกหนึ่ง mapping นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเปิดมาตรวจแล้วคุณครูจะให้คะแนนนักเรียนทุกคนนะคะ ใครทำได้ตั้งใจ ใครทำได้สวยงาม ระบายสีได้สวยงาม นักเรียนจะได้คะแนนเต็มจากครูปณีไปเลยค่ะ